สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสุดยอดรถในฝันของพี่ๆหลายๆท่าน เป็นสุดยอดนวัตกรรมในยุค เก้าสิบ เลยนะครับ ของความหรูหรา แล้วก็ความสะดวกสบายนะตอนนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตัว Jaguar XJ6 ตัวรุ่นเขาคือ เอ็กซ์ สามร้อย ตัวเครื่อง สามพันสองร้อย นะ Full Size Sedan นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของ Jaguar แล้วนะครับ ในประเทศไทยนะ ถ้าใครขับ Jaguar นะครับ รถของสไตล์ผู้ดีอังกฤษ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะมาก ซึ่งเป็นณตอนนั้นถือว่า modern และใหม่มากนะครับ อย่างเช่นตัวจอนะครับที่มีการคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองที่เมื่อก่อนที่ไม่สามารถที่จะกดได้นะครับ ณยุค เก้าสิบ ตอนนั้นนะ มีเรียบร้อยหมดแล้ว เป็นเครื่องเบนซิน หก สูบแถวเรียง สามพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้า สองร้อย แรงม้า ซึ่งณยุคนั้นถือว่าแรงนะ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะครับ ณตอนที่ผลิตนะ ตัวจากัวนะครับจึงอยู่ในเครือของ Ford อยู่ ตัวรถนะครับมี feeling การออกแบบได้ความเป็นผู้ดีมากนะครับ interior ภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันมีความประณีตมากนะครับ แผงประตูทุกอย่าง เสา A เสา B เสา C ถูกบุด้วยหนังนะครับ คอนโซลทุกอย่างบุด้วยหนังหมด พวงมาลัยเนี่ยจับแล้วรู้สึกเลยว่ารู้สึกถึงความหรูหรานะครับ เบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้นะครับที่ให้ความนิ่มนวลผมว่านิ่มกว่าเบนซ์สรีระการนั่งเนี่ยถ้าคุณไม่เคยนั่งจากัวนะจากัวมันจะค่อนข้างเตี้ยกว่ารถปกติ การขับขี่นะ ช่วงล่างมันจะนุ่มแบบนุ่มเหมือนสปริงเลยครับ นุ่มมันจะไม่ได้นุ่มแบบนุ่มหนึบนะครับ หรือนุ่มลอยๆ อันนี้จะให้ความนุ่มแบบนุ่มนวลมากนะครับสไตล์ผู้ดีเลยณตอนที่ออกใหม่ๆนะครับ แพงมาก คนที่ใช้อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนดังนะครับข้าราชการดังหรือหม่อมนะครับ หลายๆท่านใช้รถรุ่นนี้นะครับ แต่ตอนนี้ที่สำคัญคือราคาหลายๆล้าน ตอนนี้จับต้องได้นะครับ ราคาเหลือแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากนะ รถคันนี้เป็นรถลูกค้า วี ไอ พี ฝากขายนะครับ ลูกค้าที่น่ารักของผมหลายๆท่านเนี่ย เอาซื้อรถไปก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ผมพูดตรงๆ ผมเห็นรถคันนี้นะครับ ท่านซื้อไว้ท่านก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ท่านเลยอยากจะเปลี่ยนเป็นรถใหม่ที่ท่านได้ใช้มากกว่า ใครได้ไปเนี่ยได้สภาพเดิมๆ คันนี้นะครับ จัดการเก็บแอร์เรียบร้อย แอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดี นั่งข้างหลังถือว่าสบายมากนะครับ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ อยากแลก อยาก turn อยากขาย อยากฝากขายก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบไปดูสั้นๆนะ feeling การขับนะครับ ตัวรถมันไม่ได้เป็นรถ รถมันเก่าแล้วเนาะมันอาจจะไม่ได้รถพุ่งหวือหวานะครับแต่เหยียบปุ๊บมันก็มานะแต่ต้องรออัตรา อัตราทดเกียร์นิดนึงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะคือพวงมาลัย มันเอาถ้าเทียบกับตัวรถซีรีส์เจ็ดนะมันจะเทียบกับประมาณ E บี เอ็ม Series เจ็ด ประมาณ E สามสอง นะครับ ถ้าถามผมนะเนี่ย feeling การขับนะเหยียบนะครับเนี่ยเหยียบปุ๊บ พอเครื่องมันมาปุ๊บมันก็มันก็มาตามรอบนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับเนี่ยช่วงล่าง นี่ข้างหลังมิ้นที่นั่งมีคนโดยสารนั่งคนหนึ่งนะครับ ผมว่ามันนุ่มนุ่มแบบ นุ่มเหมือนสปริงอ่าใช้คำนี้ดีกว่าแต่ซีรีส์เจ็ดกับ S Class นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ถ้าเทียบกับ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะปีใกล้ๆกันนะผมว่า อันนั้นนิ่มเหมือน ซีรีส์เจ็ด นี่เป็นพรมครับ แต่ S Class นุ่มกว่าแต่อันนี้จะนุ่มแบบนุ่มขึ้น เป็นเหมือนสปริงขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ feeling การขับ ผมว่าเป็นรถที่ถ้าพี่ๆเอาไว้ขับ ไปเที่ยวพักผ่อนวันอาทิตย์นะครับ แต่แต่แอร์เย็นนะแต่คันนี้แอร์เย็นนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับถือว่าซื้อความฝันตอนเมื่อก่อนหลายๆล้านนะตอนนี้ สามแสน กว่าบาทซื้อได้ก็โอเคแล้วครับมาดูรายละเอียดของตัว Jaguar XJ หก นะครับ Series สามเนอะตัวนี้ตัว สามจุดสอง ลิตรนะเป็นรถปี เก้าสิบสาม นะครับเป็นสุดยอดนวัตกรรมของรถยุค เก้าสิบ ของตัว Jaguar เลยนะครับ ออกยุคนั้นนะไม่มีใครไม่มองรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ยาวมากแล้วก็นั่งสบายมากนะครับลูกค้า ก่อนหน้านี้นะครับแทบไม่ได้ขับเลยนะครับ เขาจอดซะส่วนใหญ่นะครับสีโดยรวมประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะอาจจะมีจอดไว้แล้วนะครับแล้วสีเลียบ้างอาจจะมีที่ต้องเก็บบ้างนะครับก็คือสภาพแต่ถือว่าสภาพเนี้ยอายุประมาณนี้นะครับถือว่าสภาพโอเคเลยไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าของแท้เลยนะครับ สภาพแบบนี้บอกกันชนแบบนี้นะ หายากมากนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าพังเนี่ยหายากมากนะครับแต่มันคลาสสิกมากๆเลยไฟเลี้ยวไฟข้างนะครับยังมีครบทั้งหมดนะ สวยเลยนะครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อจากัวเดิมๆนะครับเป็นล้อและยางขอบสิบห้านะครับมาจากโรงงานเดิมๆนะ feeling ช่วงล่างถือว่านุ่มนวลนะครับคือมันจะเป็นรถที่ไม่ได้แข็งเลยนะครับนุ่มนวลมากให้ feeling ของผู้ดีอังกฤษมากๆนะครับ ไฟพวกนี้นะบอกเลยว่าดูแลดีๆนะครับ มันหายากแล้วอะไรเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วเลขตัวถังนะครับจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยจากัวคาร์นะครับ พวกนี้เป็นอุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันเปิดฝากระโปรงนะครับกดเปิดตรงนี้นะ อ่าที่เปิดยังคลาสสิกอยู่นะครับก็คือดึงขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับดึงแบบง่ายๆเลย โช้คฝากระโปรงใช้งานได้อยู่นะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะเป็นตัวหกสูบแถวเรียงนะครับ สามพันสองร้อย ซีซีนะครับ คู่เกียร์อัตโนมัติห้า speed นะตัวนี้ สองร้อยแรงม้านะครับเพียงพอให้ความนุ่มนวลมากนะครับ รถเครื่องโดยรวมปกตินะครับ เนี่ยเครื่องนิ่งๆเลยนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สภาพเครื่องโดยรวมถือว่าดีนะ เขามีซ่อมบำรุงตามระยะอยู่แล้วนะครับ นี่เครื่องเดินปกตินะครับเครื่องยนต์สุดคลาสสิกนะครับเป็นจากัว สามจุดสอง นะเป็นเครื่องยนต์หกสูบแถวเรียงนะครับสองร้อยแรงม้าเกียร์ห้า speed นะครับ รถนะอุปกรณ์ทุกอย่างโดยรวมถือว่าดีนะครับเขาทำท่อร่วมไม่ดีนะครับกับ ท่อน้ำถังน้ำมาเป็นอลูมิเนียมหมดแล้วนะครับกันเตาะแตกนะเนื่องจากว่ารถมันเก่าหมดแล้วนะครับ นุ่มนวลตามสไตล์ผู้ดีอังกฤษมากครับถ้าคุณดูไกลๆนะคุณดูความยาวของรถนะรถมันยาวเทียบเท่าซีรีส์เจ็ดนะครับมันเป็น full size luxury sedan นะแต่คุณดูความคลาสสิกของมันนะครับอย่างแรกคุณดูกระจกนะครับ กระจกมันจะแบบเป็นทรงที่ค่อนข้างจากคลาสสิก modern มากนะครับ นะที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดที่เดียวนะครับปัดแบบนี้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากนะครับจริงๆกุญแจเนี่ยน่ารักมากนะครับคุณดูกระจก มันโค้งเว้าแบบนี้คนชอบก็จะชอบไปเลยนะครับ มันดูคลาสสิกสุดๆเลยนะครับ เนี่ยล้อหลังมันจะดูเหมือน คือ feeling เหมือนโหลดนะครับตัวรถนะถ้าคุณเข้าไปนั่งนะมันจะเหมือนรู้สึกว่ารถมันจะดูหมอบเตี้ยลงนิดนึงนะครับตามสไตล์จากัวอยู่แล้ว เรามาดูภายในของ Jaguar เอ็กซ์ เจ หก กันนะครับกุญแจนะคุณดูกุญแจคลาสสิกมากเลยกุญแจเป็นหัวจากัวเลยนะครับ ตัวดอกกุญแจก็ยังคลาสสิกอยู่ ล็อกนะครับเนี่ยกดล็อก คือผมว่านะระบบไฟฟ้าถือว่าไม่รวนแล้วนะครับถ้าเทียบกับรถปีใกล้ๆกันนะ ดูที่นั่งนะครับ หนังนี่หนังเดิมๆนะ กลิ่นหนังชัดเจนมากนะครับที่ปรับเบาะนะครับปรับเบาะไฟฟ้าตรงนี้นะคุณดูนะ นี่ ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่เก่าแล้วนิดนึง ที่พับกระจกนะครับ ปรับกระจกก็อยู่ตรงนี้ยังใช้งานได้นะ นี่พับกระจกลงนะครับ ยังคลาสสิกมากแล้วพวกนี้เป็นหนังหมดเลยนะคุณดูนะ คลาสสิกสุดๆกุญแจนะครับสตาร์ทนะ สตาร์ทก่อน โอเค คุณดูครับกรอบประตู ทุกอย่างมันมันผมว่าปราณีตมากนะครับ เห็นข้างในกำมะหยี่นะ สวยงามมากนะครับ อุปกรณ์ โดยรวมถือว่าใช้ได้ นะครับ ตรงนี้ก็มีแอร์ตรงนี้ด้วยนะสองแอร์ออกมานะครับ ทำให้มีแอร์ตรงนี้ครับ เป็นตัวตัดจัดทริปนะครับ ทริปของรถเนาะ วี ซี เอ็ม นะครับ พวกเอเวอเรสต์ต่างๆนะครับ ดูจากตรงนี้ได้นะครับ ดูจากหน้าจอตรงนี้นะ แต่มันจะเลอะเลือนแล้วนิดนึงนะครับ เคลียร์ต่างๆ speed range ทุกอย่างนี้เป็นยุคแรกๆที่มีเลยนะครับ สามารถปรับเป็นกิโลเมตรกับไมล์ได้ด้วยนะ คุณคิดดูแล้วกัน เจ๋งมากๆเลย เรือนไมล์นะครับ จะคลาสสิกแบบนี้นะครับ ซ้ายมือบ่งบอกแบตนะ น้ำมันนะครับ ขวามือเป็นอุณหภูมิน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ อาจจะขึ้นเตือนบ้างนะครับ เซ็นเซอร์มันไม่ค่อยดี นะ แต่เราเช็คแล้วไม่มีอะไรนะครับ รถไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ มาตัวพวงมาลัยนะ พวงมาลัยสี่ก้านหล่อๆเลยนะครับ ผมชอบดูตาจากัวเนี่ย มันดูหรูหรามากอะ่ะ มันดูแบบ หรูสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้ทริปนะครับ ทริปที่ดูตรงนี้นะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกหน้าหลัง แต่อันเนี้ยที่ผมขัดใจผมนะ ก็คือ นี่คือไฟฉุกเฉินนะครับ ตอนจะหาใช้นี่หายากมาก แล้วเวลาเปิดไฟหน้านะ คุณเปิดอย่างนี้ นี่นะครับ คือการเปิดไฟ นะครับ เปิดไฟเปิดปิดแบบนี้นะ คอนโซลกลางก็คลาสสิกมากนะครับ อันนี้เป็นช่องแอร์นะ คอนโซลนะครับ ผมเป็นคนมือหนักไม่กล้าเปิดนะครับ เปิดแล้วเดี๋ยวพังเลยคุณดูอีกห้างให้ดูรายละเอียด เสา A เสา B นะครับ เสา C ทั้งหมดเป็นหนัง นะครับ พวกนี้ ก็จะเป็น ที่บังแดดนะครับ ซึ่งกำมะหยี่ยังดีอยู่เลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ก็จะเปิด แอร์เย็นนะ คันนี้เขาเคยซ่อมแอร์มาแล้วนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับ ล็อก ปลดล็อกได้นะครับ อันนี้ไฟในรถนะ นะครับเนี่ยกดเปิดตรงนี้คลาสสิกสุดๆเลยนะครับ ไฟข้างหลังนะครับ ไฟตรงกลางเปิดได้ วิทยุเปิดไม่เป็นนะ <laughs> เปิดไม่เป็นจริงๆ ผมว่ามันคนขับรถแบบนี้คงไม่ฟังวิทยุตอนนี้แล้วมั้งครับ เกียร์นะครับ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ดีนะ ถ้าจะเป็นเกียร์ต่ำนะครับ ก็บวกขึ้นสอง นะครับสาม นะครับถักมาทางนี้เกียร์ N นะครับ แล้วเกียร์ R นี่หัวเกียร์ คลาสสิกมากๆนะครับ คุณดู มันช่างอะไร มันช่างหรูหราขนาดนี้นะครับ อุปกรณ์โดยรวม เล่นรถแบบนี้ต้องมือเบาๆหน่อยนะครับ ผมเป็นคนมือหนัก เนี่ยผมพยายามจะไม่กล้าจับอะไร เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันหักนะครับ ฝั่งนู้นน่ะหรูหรามากเลย ข้างหลังยิ่งนั่งสบายเลยนะครับ ได้เห็น Spec ของตัว Jaguar XJ6 นะครับ ตัวรถสวยนะครับ นุ่มนวลมากนะ แล้วก็เอาจริงนะ ผมถือว่าสบายมากนะครับ จริงๆมันควรจะต้องนั่งข้างหลัง มันจะให้ความนุ่มนวล แต่ก็ มันก็เป็นรถที่ดูดวิญญาณระดับหนึ่งนะ แต่คุณก็ต้องชอบรถคลาสสิกในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าทั้งกลิ่นนะครับ ทั้ง feeling การขับเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบนิ่มนวลเหมือนรถ สมัยนี้นะครับ เนี่ยการเข้าเกียร์ระหว่างเกียร์มันก็จะมี feeling ที่ให้เราต้องรู้สึกนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซื้อความฝันตอนวัยรุ่นครับ ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าหก สองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์แปด สองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ อยากแลกอยาก turn อยากขายหรืออยากซ่อมรถนะครับ ก็ add ตาม แอด KNOW Name มาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย